โอ้ย ป่าดงบรอกโคลีพี่น้อง เบิ่ง งามแฮงพี่น้อง แต่ว่ายังบ่เห็นอันดอกอยู่ทุกคน ป๊าด อันนี้คือน้ำหมอกนะทุกคน ที่เห็นค้างอยู่นี่คือน้ำหมอกนะ ต้นเขาใหญ่เนาะเฮ้ย จนสิส่ำแขนข่อยพี่น้อง เฮ้ย ออกดอกแล้ว ทุกคน นี่ไง เห็นไหมครับ เนี่ย เขาออกดอกให้ดูแล้ว เฮาต้องรีบใบมันออกบ่พี่น้อง ขอความรู้หน่อยสำหรับทุกคนที่เคยปลูกนะฮะ คือใบมันเยอะมาก อันนี้คือต้นเดียวแล้วเนี่ย เนี่ย บริเวณนี้คือต้นเดียว คือแบบ ขนาดข่อยปลูกคุ้มละสอง คุ้มละสามเด้อพี่น้อง ยังงามขนาดนี้เนาะ ปกติต้องต้นละคุ้มจั่งสิใหญ่กว่านี้พี่น้อง อันนี้คือเนี่ย เห็นไหม เราลงทั้งสองต้นสามต้น แต่มันก็ยังงามอยู่นะทุกคน ขนาดว่าหลุมละสอง หลุมละสาม ก็ยังใหญ่ขนาดนี้เนาะทุกคน เช้านี้ก็จะอยู่กับผักอีกแล้วพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ ในการถ่ายคลิปกับฮั้วกับสวนนู่นนี่นั่นเนาะพี่น้อง อันนี้กะหล่ำปลีปลูกนำหลัง ปลูกนำหลังล่าสุดพี่น้อง คือตัวอื่นน่ะจนสิห่อหัวแล้ว เบี้ยเพิ่นมันสิฟื้นโตจักหน่อยแล้วเอามาปลูกนำหลัง ผัดงาม <laughs> เบิ่งแน่ทุกคน กำลังเริ่มลงหัวแน่นตัดปัดเลยนี่ นี่ กะหล่ำปลีใบใหญ่ๆ พี่น้อง ฮะ <coughs> ตัวนี้ก็ห่อหัวคือกันพี่น้อง บ่ได้น้ำนะ เจ้าบ่ทันได้หดเด้เนาะเฮ้ย กะหล่ำนี่
บ่เลย ตอนเช้าเขาไม่ได้หดได้
เอา ก็เรียกว่าเร่งน้ำทั้งเช้าทั้งแลง
มาถั่วดินเจ้ายังมีหด
เจ้าหาว่าสิตื่นมาหด นั่น เออ หมากพริกหยวกข่อยเนี่ย ป๊าด เห็นมื้อนี้คือลูกใหญ่เลยเว้ย โอ้ เบิ่ง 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 พี่น้อง ต้นน้อยๆ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ป๊าด เธอกะดกอยู่นะ แต่บ่รู้ว่าจะหมากใหญ่ขนาดไหน เธอจะลูกสีเขียวหรือเธอจะเป็นลูกสีแดงเนาะ เนี่ย แต่ว่าของเฮาจะบ่งามคือของเขาเด้อพี่น้อง งามแนวใดวะติ งามแบบว่าต้นใหญ่ต้นสูงและลูกแบบส่ำกำปั้นนี่ อาจจะบ่ส่ำของเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าของ โอ้ นี่ ของเรามัน เราปลูกแบบธรรมชาติ เราไม่ได้อะไรมากมาย แต่จะเป็นก็เป็นอย่างเงี้ย ปลูกไป ป๊า ลูกใหญ่อีหลี นี่ อันนี้น่าจะเป็นพริกหวานนะทุกคน แล้วก็จะเด็ดใบมันออก ใบมันเยอะเกิน ใบน่ะก็หลายหลาย หากต้นน่ะบ่หยอดบ่แหยดอยู่เด้อพี่น้อง แต่ก็งามเสย ก็ได้ลูกเสยนะฮะ อ้าว ไปทำอะไรนะ ข้อยว่าให้เจ้าเก็บสลัดกับกะหล่ำปลีเฮอแด่ อีหยัง มันเป็นหยัง มันโพดน้ำบ่
มันกกมันแตกนะ ว่ามันแตกขึ้นมาเลยนี่
กกมันแตก
เป็นว่าใส่ปุ๋ยอะไรบ่
ไม่นี่ เป็นเพราะเจ้าลิมันหรือเปล่า
บ่ หมู่ในแห้งลิให้มันจันขึ้น
ลงหัวแล้ว โอ้ หัวใหญ่อยู่นะ ไหนมันเป็นอะไร มันเป็นยังไง
นี่จะเบิ่งในนี่ นี่มันแตก
นี่นะ มันแตกแขนงเหรอ
แตกเว้ย มันนี่เป็นแนวละแตะอันนี้นั่น มันสิใกล้สิสุดยอดจริง
อ้าว ใกล้สิสุดยอดคือแตกแล้วนี่ซะ
นะ เบิ่งนี่นะมันแตกนะ
ว้าว ทุกคน นี่ไงกระเทียมของเรา <laughs> ทำไมมันหัวไม่ใหญ่เธอ มันไม่เหมือนกระเทียมจีนอะ อันนี้กระเทียมอะไร
บ้า บอกกระเทียมวิไทยอันนี้
เหรอ
กระเทียมธรรมดา
เออ
กระเทียมน้อยบ้านเฮา
เหรอ
เบิ่งแน่มันแตก
มันแตกแล้วมันเป็นยังไง มันจะไม่ลงหัวเหรอ
หัวมันบ่งาม มันเบ่งพ่นน้ำ มันโพดน้ำว่ะ
เจ้าก็หยุดซะก่อนเฮ้ย
มันก็ใหญ่อยู่ แต่ว่ามันแตก
เจ้าก็หยุดหดน้ำซะก่อน ของแม่เพิ่นละหดซุมื้อซุมื้อ
คืออยู่บ้านนี่ข้อยบ่ได้อันนั้นเลย
บ่ได้หยัง
คืออยู่บ้านได้จิ้มตลอดเลย ดินนี่ดินมันทรายก็เลยบ่ได้จิ้ม จิ้มให้หัวมันน้อย
ผักบั่วล่ะ งั้นก็สองงานนี้ก็หยุดน้ำไปเลย ผักบั่วก็ลงหัวแล้ว หรือว่ายังหดต่อนี่
ก็ยังหดอยู่ มันหักสุด มันสุดยอด
ก็มันสุดแล้วเด้ ยอดมันก็มันลงหัวเบิดละ
มีแต่บ่ามือหด
นี่เขาบอกว่าเอาเก็บดอกมันไปแกงใส่อันปลา นี่พี่น้อง มันได้หัวมัน ลงหัวแล้ว ทีนี้หัวใหญ่ ป้า หัวใหญ่เบ้อเร่อพะลามา ฝนตกถืกเดือน 3 นี่ เวรกรรมละ
ข้อยเคยอยู่ ปลูกแล้วฝนตกถืกก็ยังมันเน่า
เฮ็ดได้ซะ
ก้นก่อน
ปะ ก้นจังได๋ล่ะ ใบก็ยังบ่ได้ยุบ
จังพอแล้วก็เน่าก้นปีแล้วใบบ่ได้ยุบ เน่าเน่าจนเบิด
นี่ เอาซ้ำได้ซะ เอาซ้ำนี่ก็เอาบ่ คันบ่ปาน้ำหล่น
ทางนั้นก็คือกัน เบิ่ง
พี่น้องเบิ่งแน่ อันนี้นะ สิออกดอกแล้ว หมายความว่าแนวใด บ่ทันได้ใหญ่ได้งามซ้ำ สามารถสิออกดอกนะ ฮะ อุกอ่างทางใจ เฮ้ย จะทำอะไรอย่างนั้น หึ เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเอาโลด
บ้าบ่ สิขุดก้น ก้น ก้น
ปล่อยเลยพี่น้อง อันนี้ ยอดที่มันอันนี้ก็คือ จะไว้ให้ไผอยากก็คือมาเอาได้เลยเนาะ แล้วสิบอกแม่ใหญ่วงมาเก็บเอา มัน อันนี้เพิ่นเก็บลงไปให้นางตุ้ย
ไข่แล้วก็ไข่อีก อันนี้มีแต่กระตากเบิ่ง
อันนี้นกกินเบิดพี่น้อง บ่เอื้อก็เลยเอาถุงยางมาห้อยต้องเร่งไว้จักหน่อย ดอกไม้ ปลูกดอกไม้พร้อมกันกับสาววัน ของสาววันน่ะก็แมงอันเต่าทองกิน ส่วนของข้อยปะนกกิน โอ้ย เหนื่อยใจ เอ้า ตัดสลัดขายวันนี้ 60 บาท แต่ว่าสลัดน่ะก็เปิดเอาอยู่ในหญ้านี่ เพราะว่าผักขมหลาย หญ้าหลาย ผักขมหลาย นี่ ถอนส่ำใดก็ขึ้นมาคือเก่า แบบว่ามันเป็นเบี้ยซ้อนขึ้นมานะทุกคน
เป็นเบี้ยซ้อน
เนี่ย เห็นไหม มันงามงาม หลายคนก็สิว่า เอาไปกินสิ บ่มีไผอยากเลยพี่น้อง ผักอันนี้นะ ไม่มีใครกินนะ เขาบอกว่ามันบ่แซ่บ นี่ มีแต่ยอดใหญ่ๆ มันออกดอกแล้วบ่แซ่บเขาว่า เขาต้องเอาตอนที่มันไม่ออกดอก
นะ มาลกถม ตัวนี้ข้อยสิเก็บไปให้เป็ดข้อยอยู่นี่
เราจะไปรู้ไหมล่ะ
อีอ้วน
หญ้ากับผักนะพอๆ กันเลย <laughs> แต่ก็งามอยู่เด้พี่น้อง
นี่พืช
เห็นว่านั้นนี่ก็ยังงามอยู่ได้ ผักข่อยก็ได้เห็นบ่นะ ตุบุติปิอยู่ ส่วนนั้นน่ะ ออกดอกก่อน ก็เลยเอาไว้เอาเม็ดซะ แต่ว่าเม็ดน่ะก็ยังอยู่เด้พี่น้อง คอสนะ แต่ว่าเฮิงเพื่อเพิ่นสิออก ในการหว่านนะ มะเขือใหญ่ข่อยนี่ตกลงมันเป็นมะเขือใหญ่หรือมันเป็นมะเขือน้อย เนี่ย ทำไมมันไม่ออกลูกสักที อันนี้ก็ออกมาก็ไม่สวย แตก นะ เพลี้ยเข้าบ่หรืออีหยัง คือเป็นแนวนี้ คือเป็นยอดหักยอดอันนี้เบิดน้ำ โอ้ย ใหญ่อยู่เด้นะ โอนโตนอยู่ เด้พี่น้อง นั่น มะเขือใหญ่
พอบ่นี่
60 บาทเถอะ นี่ไงลูกหนึ่ง โอ้ย อันนี้แห้ง คือแบบ เป็นตาไม่รอดแท้ เออ มันเป็นอีหยังวะ มันคือเป็นตาบ่รอดแท้วะ นะ เป็นบ่งาม หรือว่ามันล้มบ่ หรือแนวใด กระต่องกระแต่ง โอ้ย
กะหล่ำ
ห่อหัวคักอะลี โอ้ มันย้อนแสง ไหน พอแล้ว เอาออกเยอะจังเลยเธอน่ะ
มันขี้หลายใบ
โอ้ย ให้มันห่อไปหาเขาแน่เนาะ บ่หลายกะ เฮ้ย ให้เขาไปแกะออกเองนำ มันจะได้บ่ซ้ำ
คือเก่าแหละ เอาคนละ
เนาะ หัวบ่ พี่น้อง ฮะ เออ กะตัดไปโลด จะแม่นกะตากเด้อ กะตากเด้อ เขาสิติดเหลือง เออ นี่มันห่อหัวพี่น้อง อากาศมันเริ่มหนาวเริ่มเย็น มันห่อหัวนี่ ตะปุกตะปิกนี่ เนี่ย คือว่ามันกะหล่ำเลยเนาะ
พอบ่ สองหัว พยายามมันเกิด
บ่เกินดอก 60 บาท อีกหัวหนึ่ง มันก็สิห่อหัวคักคือกะหล่ำพี่น้อง ผักอันนี้นะ หลายคนก็สิว่ามัก มันกรอบเนาะ เวลาหย่ำปวบปวบ เมื่อคืนนี้เอื้อเอาไปกินหัวหนึ่ง กรอบคักอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยหวานปานใด บ่หวานคือปีแล้วเนาะเฮ้ย ปีแล้วเนี่ยหวาน เพราะว่าป้าเอื้อได้อันนั้นจากป้าบัวมาฉีด จุลินทรีย์ แต่ว่าปีนี้ป้าบัวไม่ทำเนาะ ก็เลยว่า โอ้ย เราก็ไม่ได้ทำเองเนาะทุกคน เพราะว่าคันเอาอันนั้นฉีดแล้วมันหวาน แซ่บ มันได้กลิ่นแป้งนัวกับเอ็มร้อย ก็เลยว่า อยากได้อยู่ ถ้าซื้อนำป้าบัว แล้วก็บ่เฮ็ดขาย ว่าสิลองเฮ็ดเองเบิ่งอยู่ คันมันสิเป็น มันจะเป็นให้ไหมล่ะ
นี่ตัวนี้แน่น
จ่งไว้ให้บ่าวจิ๋วเด้อ สองหัวใหญ่ บ่งเข้านิดนึง เออ
โอ้ เธอโลปลายบ่จังนี่นะ
ปาด มันหนักนะทุกคน ถึงจะหัวเล็กๆ แต่ก็หนัก หนึ่ง
หนึ่ง สอง
เออ เอาไว้ตัวนะ นี่ไง ได้หมดเลย หัวไม่ใหญ่ทุกคน หัวเล็กๆ มัน พอ อันหัวนี้เด้ซะ หัวนี้ก็เอาให้บ่ หัวนี้ยังอ่อนอยู่เด้ เนี่ย ตัวใดมันแก่มันสิประมาณนี้พี่น้อง มันจะบัวบะบัวบะ แต่ลูกค้าก็มักเด้พี่น้อง มื้อวานนี่นะ หัวส่ำนี่เนาะ ในตลาดนะเฮ้ย 25 บาทพุ้นใด ตลาดน้อย เขาจะมาหาเลาะขาย ไหนเอาหัวไหนบ้างนี่ เออ หัวใหญ่เนี่ยให้เขาเนี่ย เขาให้ก็อยากได้หัวโลงอยู่ กะหล่ำปลีสวยๆ พี่น้อง มันกรอบ เอฟซีบอกว่า เดี๋ยวแหนงเขาก็สิขึ้นมาตรงนี้ ให้เด็ดใบมันออกใช่ไหม ใช่ไหม ฮะ หรือยังไง
บ่ มันบ่วิดเป็ดข้อยดอก
<laughs> ก็จะไปให้เป็ดจ้ะ
พวกนี้เอาได้เลย
แต่ก็ตัดเถอะ ต้องให้ก็อยากได้หัวใหญ่อยู่ บุญเดือน 3 พี่น้อง เขาเจ้าสั่งกะหล่ำปลีหกหัว พอ ยังอีกหัวหนึ่ง ห้าหัว ห้าหัว หกหัวก็เอาโลด อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้เป็นนำหลัง นี่หัวนี้น่าจะได้อยู่
ตัดให้หน้าปก
มา เอาเลย อันนี้ก็คือจะไปให้เป็ดเนาะ อันนี้ข้าวนะ มันหล่นแล้วมันงามเด้อพี่น้อง ข้าวก็ได้
นางตุ้ยบ่สั่งบ่เนาะ
นางตุ้ยไม่สั่งไง ไม่สั่งเราก็ไม่ตัดเนาะ ครบยังหกหัว
ครบแล้ว
ครบแล้วแต่ได้หัวเล็ก ได้หัวน้อยจังเลย
เอ้า คำจะได้หัวน้อย
บอกแล้วเราจะได้หัวโลง มันมีได้ ปะ ได้พี่น้อง มื้อเช้านี่กะตื่นมากะนี่แหละ มาจูดขยะ มาจูดเศษอันฟางเนาะ อยู่หนอง เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นมาใส่ผักนะคะทุกคนเนาะ เนี่ย ตรงนี้เราก็ หลังจากที่ว่าเสร็จนู่นนี่นั่นเมื่อคืนมาป้านคันไถนา ป้านทำไมวะติ อยากให้หนองเลิกพี่น้อง <laughs> เพราะว่าหนองมันบ่เลิกเนาะ ก็เลยว่าสิป้านคันให้มันสูงๆ ใหญ่ๆ เข้าไว้ แล้วก็น้ำเราก็จะได้ลึกลง เดี๋ยวบ่าวเอื้อก็สิขนดินตัวนี้ไปถมข้างหลังห้องน้ำอีกพี่น้องเนาะ นี่มันคือแผน มันคือแผนอยากให้หนองเลิก <laughs> นี่เด้ เอาไปเลยเด้พี่น้อง สิใครสิยากอีกสัก
นี่มันกระโปรงขึ้น
ไม่รู้ว่าจะลงอะไร ทีแรกคิดว่าอยากเอากะหล่ำดอกมาลงพี่น้อง มันฮ้อน มันบ่เป็นตาเรื่องว่าซั่น
ก็สิปลูกมะแตงบ่
คืออยู่เด้อเฮ้ย
สิปลูกมะแตงใหม่
ปลูกเป็นคุ้มเด้อ เอ้า กะนี่เด้ มันเป็นคุ้มเป็นคุ้มอยู่นี่ ก็ปลูกเป็นคุ้มตามนี้เลย
บ้า ก็ปลูกมะแตงเครือ บ่ได้ปลูกมะแตงคุ้ม
แต่เครือกับปลูกเป็นคุ้มก็จะเป็นอะไรไป ก็สิ
เขามาแต่บ้านเขาก็จะสิปลูก
จะมาคือ ปลูกไว้โลด ยันว่าจิหดบ่ไหวบ่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักนะฮะ ว่าแต่ละหัวได้ขนาดไหน อันนี้ถือว่าเต็มที่พี่น้อง ใบมันจะหมอกๆ นิดนึง อันนี้ก็จะเขียวๆ นี่ไม่เท่าไหร่เนาะ แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าตัดได้แล้วเนาะพี่น้อง มันเหลือจักหัวเฮ้ย ไว้ขายวันที่ 24 เนี่ย อะก้อย มาพี่น้อง มาชั่งน้ำหนักกันว่าแต่ละหัวเราจะได้ขนาดไหน อันนี้ก็เก็บลงไปให้นางตุ้ยๆ พี่น้อง อาร์ตี้อยากได้มาเก็บเอาเด้ออาร์ตี้ เราพอแล้ว
เราจะไม่หดแล้ว
<laughs> เราจะไม่หดแล้ว
โอ้ย ถุงมันเกิด
อันนี้ 20 บาท <gasps> 4 ขีด
20 บาทแล้วนี่
<laughs> บ่แล้วเฮ้ย เห็นว่าก็ได้เนาะพี่น้อง ก็ให้เขาเจ้าแหน่ เออ อิหยังมื้อนี้ก็จะมาตัดไม้หลายแท้บ่ อยู่กระทึกอยู่ไทหม่องไทบ่อนแหละพี่น้อง เออ อีกหัวหนึ่ง นั่นแหละ ไม่ต้องยิกนะ 7 ขีด บ้า
9 ขีด
บ่ฮอด 8
8 ขีด
อ่ะ 8 ก็ 8 เอา 20 บาท มันหนักนำสลัดแก้วเนาะพี่น้อง แต่เขาสิเอาบ่เอา แต่ว่าขะไว้ก่อน <laughs> อันนี้ 40 บาทเนาะ
มันใบที่แบบ
น่ะ นี่แผ่นเพิ่น ให้มันห่อไปหาเขาแน่ มันจะได้บ่ซ้ำ ให้เขาไปปิดออกใบหนึ่งสองใบ บ่แม่นว่าเอาไปจนอันน่ะเฮ้ยเนาะ
มันคือแผน
เป็ดก็มากินจนเบื่อแล้ว
โอ้ เป็ดน้อยคอมันสิเบื่อบ่
เมื่อวานนี่บ่าวแป๊บกับเมียมาซื้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปดอก มันค่ำมันหยังเลยเนาะพี่น้อง ก็เลยไม่ได้ถ่าย
2 โลเลย
แม่นบ่ โอ้ โลปลาย เอาเลย เอาเลย
เจ๊เปิด ของเอ๋ยนั่นเรามักหัวใหญ่บ่ หรือว่าสลับกัน
อ่ะ หัวใหญ่สองหัวโลด ติดเบิ่งดูหัวหนึ่งเลยจะขีด 2 โล 4 เอ้ย 2 โล 3
2 โล 4 ขีด
3
4
4 ได้ไง ยังไม่ถึงเนี่ย
อย่าว่าบ่ถึง ถ้ามีถึง เอาโทรศัพท์มา
คุณดูสิ อันนี้โล 2 นะเนี่ยทุกคน
60 บาท
อันน้อยๆ นี่เท่าไหร่ อันน้อยๆ นี่ 8 ขีด เกือบโล อู้ ตัวนี้โลหนึ่ง 9 ขีด เดี๋ยวสิถามเพิ่น 2 โล 1
50 บาทแล้วเนาะ
ก็ได้ดีอยู่นะเนาะ กะหล่ำเนี่ย หัวหนึ่งสองหัวก็ 50 60 เก็บแต่ตัวเล็กก็ได้ดอก ตัวนี้เอาสามหัวบ่วะ
ของไผ
จังว่าแล้วมันหัวน้อย คือเราว่าอยากได้หัวใหญ่เบิดอยู่ เดี๋ยวสิโทรถามลาวอีกที เอาติดติดติด
ถุงเบิด
นี่ไง ถุงน้อยนี่
ตัดมาอีกหัวหนึ่ง
ถามลาวก่อน
น่าได้แต่โล 6 โล
ได้โล 7
โล 7 ขีด
เท่าไหร่เป็นเงิน
1.7 คูณ 25 42 บาท
42 บาท
40 บาท
เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวเอื้อก็สิลงบ้านตุ้ยๆ พุ้นละทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นก็ว่าสิไป ข้อยว่าอยากไปเก็บท่อซะก่อน ข้อยย้านงัวเตะแตก จะว่าแนวใด ฮะ บ่
จักจัก
ไปพี่น้อง คลิปนี้อำลาพาจากก่อนแล้วกัน เบิดสู่ผู้สู่คน ตัดกะหล่ำ
สบายดี
กับสลัดขายนิดหน่อยนะ